ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับสวัสดีพี่น้องสุขูสุคนครับสุหมองสุบอนครับ เมื่อนี้บ่าวตึงมีงัวงามครับพี่น้องครับเป็นงัว หูกระทบครับพี่น้องครับเพศเป็นเพศดำครับ ลำโตยาวครับ แม่ถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าครับ โอ้ยครับสายหูครับ หน้าทางดังคมครับงัวตัวนี้ครับเพศเป็นเพศดำครับ ลูกอายุสองเดือนครับ ผสมโตมากครับลูกครับ แม่ถ่ายสูงร้อยสี่สิบห้าครับ เป็นงัวลูกเล่ครับนมซีเต้าครับ เล็บดีคอขาดีครับหน้าขาดำครับ ติดโบสครับงัวตัวนี้ครับมึงนะครับขีบหูดำครับ โอ้ยหน้าทางดังคมครับงัวตัวนี้ครับ ลำโตยาวครับแม่อยากขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยครับ ท่านใดมีหยาหลายๆครับพี่น้องครับเอาไปใส่นะครับ ว่าโค้งสร้างได้ครับ เนื้อหนังได้ครับ โคมนี้บ่าวตึงเปิดไว้ที่ครับ สี่หมื่นเก้าพันเท่านั้นครับพี่น้องครับ เป็นราคาที่เบามากครับ สี่หมื่นเก้าพันเป็นงัวลูกแรกครับ อุ้ยครับเพศเป็นเพศดำครับ ห่วงหางสีดำครับ แม่ลูกแรกโค้งสร้างได้ครับ เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับตัวนี้ครับ ผสมเทียม บามั่นใส่เลยครับผสมพาบามั่นใส่ได้การครับเพราะว่าแม่โค้งสร้างได้ครับ ผสมเอาเนื้อหนังใส่ครับพี่น้องครับ บือลึงย่านๆครับ ประกันขาทกขาถอนครับพี่น้องครับ เบิ่งครับสวดส่งครับ ลูกอายุสองเดือนครับเป็นลูกผสมโตมากครับ เพศผู้ครับสองเดือนครับ ให้ลูกงามครับงัวตัวนี้ครับต่อไปผสมเทียมเอาเลยครับพี่น้องครับ บ่าวตึงในฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยครับ เบิ่งครับ งัวหูสายกระทบครับพี่น้องครับ ลำโตได้โค้งสร้างได้ครับ ใครมักงัวลักษณะนี้ครับ โทรมาหาบ่าวตึงเลยครับ สี่หมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับไกลๆส่งฟรีครับ ไกลๆบวกค่ารถอีกครับเล็กน้อยครับพี่น้องครับ มาแต่โทรมาพูดคุยกับบ่าวตึงเลยครับ งัวโคมนี่ครับ ใครมักงัวลักษณะนี้ครับ โอ้ยครับงามอยู่ครับบ่าวตึงกับมักด้วยครับส่งนี้ครับ บ่าวตึงจะสมเทียมบามั่นพาครับตัวนี้ครับ ใครสนใจครับ เบิ่งครับหน้าตาครับ ท่านเป็นสมัยแต่ห้องงัวหูตะกี้โอ้ยครับราคาครับแปดแสนครับตัวนี้ครับแม่ลูกโคมนี่ครับ ตอนนี้เหลืออยู่สี่หมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับ งัวเชื่องๆครับ จับได้บายได้ครับ บอดื้อบอส้นครับงัวโคมนี่ครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ เบิ่งรายละเอียดเป็นน้ำกันหลายๆครับพี่น้องครับ ท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าครับ เบิ่งเงาหางครับ ขายหญ้าหลายๆเอาไปใส่หญ้าเนี่ยครับพี่น้องครับช่วงนี้ครับหญ้ากำลังหลายครับ สายหูลูกกระทบครับ หน้าขาสีดำครับติดโบสครับ แม่รับโตยาวเป็นง้อลูกแรกครับพี่น้องครับลูกแรก งัวยังสดสดอยู่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกชายครับอายุสองเดือนครับกินเฟื่องเป็นแล้วครับพี่น้องครับ โอ้เป็นตาหักครับงัวหน่อยครับ สีแดงสดเลยครับ เบิ่งครับเบิ่งรอบทิศทางเลยครับ สี่หมื่นเก้าพันครับท่านใดสนใจครับ เอาไปผสมเทียมเอาครับลูกนาครับ รุ่นเอาตัวแม่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าแม่โค้งสร้างได้แล้วครับ งัวเชื่องๆครับแม่ลูกโคมนี่ครับ นมสีเต่าครับนมสดๆครับ ผมแต่เห็นแดดพี่น้องเอ้ยปทุมราชครับฝนแห้งแล้วครับมื้อคืนครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้หนางามแห้งครับงัวตัวนี้ครับ ลำโตได้สีได้ครับ สี่หมื่นเก้าพันครับ ไก่ไก่บ่าวตึงจัดส่งเองครับ ใกล้ๆนี่ส่งฟรีครับ ไก่บัวค่ารถเพิ่มอีกเล็กน้อยครับพี่น้องครับโทรมาได้ครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ โอ้งามครับงัวโคมนี่ครับ มาถือว่าจอยแห้งแล้วครับนี่ครับ ลูกกินนมเก่งครับลูกตัวผู้ครับ เป็นงัวงามครับโคมนี่ครับ สี่หมื่นเก้าพันครับเปิดเบาๆครับพี่น้องครับ บือเรื่องย่านๆครับ เอาสุดท้ายนี้ครับบ่าวตึงขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับผม